สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยเรื่องโปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลช่วงปรีซีซั่นกันนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์สจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าเกมกระชับมิตรช่วงปรีซีซั่นนัดแรกของลิเวอร์พูลกับเปสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากแชมเปี้ยนชิพในวันอาทิตย์นี้จะยังคงดำเนินการต่อไปตามกำหนดการเดิมไม่ยกเลิกนะครับ หลังก่อนหน้านี้ได้มีการหารือกันระหว่างสองสโมสร หลังเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าที่ดิโอโก้โชต้าและอังเดรซิลวาน้องชายของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปนเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลจะยังคงเดินทางระยะสั้นไปยังสนามดีฟเดลสเตเดียมเพื่อแข่งกับเปสตันตามเดิม ก่อนลงแข่งกับเปสตันในช่วงเวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยปัจจุบันทางเปสตันกำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของลิเวอร์พูลเพื่อหาแนวทางในการแสดงความไว้อาลัยต่อดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาต่อกันที่เรื่องของโชต้ากันนะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมารายงานว่าโคดี้กักโปและบิลลี่โฮแกน ซี อี โอ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ได้นำดอกไม้ไปแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของโชต้าบริเวณข้างสนามแอนฟิลด์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางบิลลี่โฮแกน ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลก็ยังได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์การจากไปของโชต้าผ่านสื่อเป็นครั้งแรกว่าเหตุการณ์นี้นะครับส่งผลกระทบต่อสโมสรเป็นอย่างมาก และยังสร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องอีกด้วย แม้ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า แต่การให้กำลังใจแก่ครอบครัวของโชต้าถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการที่จุดไว้อาลัยที่แอนฟิลด์เต็มไปด้วยดอกไม้ การ์ด ข้อความ และของที่ระลึกจากแฟนบอลทั่วโลก สะท้อนให้เห็นว่าสโมสรลิเวอร์พูลถือเป็นครอบครัวระดับโลก และยังแสดงให้เห็นว่าการจากไปของโชต้านั้นสร้างความเสียใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลและแฟนบอลทีมอื่นๆ ไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ไว้อาลัย แต่คู่แข่งร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันและทีมฟุตบอลจากทั่วโลก รวมถึงองค์กรต่างๆ ก็ได้ส่งข้อความแสดงความเสียใจ เข้ามาอย่างมากมาย สโมสรลิเวอร์พูลจึงต้องส่งต่อกำลังใจเหล่านี้ไปยังครอบครัวของโชต้าและเดินหน้าผ่านช่วงเวลาอันเจ็บปวดนี้ไปด้วยกันกับครอบครัวของโชต้าซึ่งในความทรงจำของบิลลี่โฮแกนแล้วนะครับโฮแกนมองว่าโชต้านอกจากโชต้าจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมอบความทรงจำมากมายให้กับทีมลิเวอร์พูลแล้วโชต้ายังเป็นคนที่ดีมากมีความเมตตาเป็นกันเองและให้ความเคารพผู้อื่นเสมอแม้โชต้าจะประสบความสำเร็จในอาชีพค้าแข้งแต่โชต้าก็ยังถ่อมตัวและเป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่นอย่างแท้จริงโฮแกนนะครับยังเล่าอีกว่าเขาเคยพูดคุยกับโชต้าเกี่ยวกับเรื่องของ e-sport ที่โชต้าหลงไหลนะครับและโชต้ามักจะพูดคุยด้วยความจริงใจพร้อมฟังอย่างตั้งใจเสมอนะครับในแง่ของแนวทางการไว้อาลัยเพิ่มเติมนั้นนะครับโฮแกนเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะยังคงไม่เร่งตัดสินใจในตอนนี้แต่จะหารือกับครอบครัวของโชต้าก่อนและจะประกาศแนวทางรำลึกในระยะยาวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับโดยในเกมกระชับมิตรที่สนามดีฟเดลในวันอาทิตย์นี้สโมสรจะมีการรำลึกถึงโชต้าอย่างเป็นทางการรวมถึงในช่วงทัวร์ปีซีซั่นนะครับและการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นก็จะมีพิธีรำลึกการจากไปของโชต้าเช่นกันท้ายที่สุดนะครับโฮแกนก็ฝากข้อความถึงแฟนบอลว่าพวกเราไม่ควรผ่านช่วงเวลาแห่งความสูญเสียครั้งนี้เพียงลำพังคนเดียวพวกเราคือครอบครัวเดียวกันพวกเราจึงควรพึ่งพากันและกันเพื่อผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้และลิเวอร์พูลจะช่วยครอบครัวของโชต้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้อย่างเต็มที่นี่ก็เป็นเรื่องของโชต้าประจำวันนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูวิธีการดูแลและเยียวยาสภาพจิตใจนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความเปิดเผยวิธีการดูแลสุขภาพจิตใจนักเตะลิเวอร์พูลเวลาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสรลิเวอร์พูลว่าเหตุการณ์การจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโกโชตาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปนเพียงไม่กี่วันหลังจากโชต้าเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจอย่างรุนแรงให้กับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลสตาฟโค้ชและแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกเป็นอย่างมากแม้ทีมลิเวอร์พูลจะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาโศกเศร้าอย่างหนักในตอนนี้แต่ลิเวอร์พูลก็ได้เริ่มต้นเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วทำให้การดูแลเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะลิเวอร์พูลช่วงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่ต้องจัดการท่ามกลางบรรยากาศในไว้อาลัยที่ยังปกคลุมไปทั่วแอนฟิลด์อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาสโมสรลิเวอร์พูลให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลสุขภาพจิตนักเตะมาโดยตลอดอยู่แล้วโดยลิเวอร์พูลมีลีริชาร์ดสันเป็นนักจิตวิทยาประจำทีมอยู่ที่คอยทำหน้าที่ดูแลเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะลิเวอร์พูล โดยทุกๆสองสัปดาห์ลีริชาร์ดสันจะแจกแบบสอบถามเรื่องสุขภาพจิตให้นักเตะลิเวอร์พูลได้ตอบคำถาม เพื่อช่วยให้นักเตะทุกคนได้รู้และเข้าใจสุขภาพจิตของตัวเองในตอนนั้น และเป็นการบอกให้นักเตะทุกคนได้รู้ว่าพวกเขาสามารถขอความช่วยเหลือได้เสมอหากมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต โดยลีริชาร์ดสันนะครับได้ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ใช้แบบสอบถามถามเรื่องสุขภาพจิตกับนักเตะไว้ว่าแบบสอบถามนั้นมีไว้เพื่อให้นักเตะได้สำรวจตัวเองบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนั้นๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบอกให้นักเตะได้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนที่พร้อมรับฟังและช่วยเหลือเสมอนอกจากทีมลิเวอร์พูลจะมีลีริชาร์ดสันเป็นนักจิตวิทยาประจำทีมแล้วนะครับ ทีมลิเวอร์พูลยังมีบิลไบกรอฟเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการและสังคมของนักเตะให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย โดยบิลไบกรอฟทำหน้าที่ดูแลสวัสดิภาพและสุขภาพจิตใจให้กับนักเตะลิเวอร์พูลทั้งในระดับเยาวชนและทีมชุดใหญ่นะครับ ในกรณีที่นักเตะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวหรืออารมณ์ โดยทำงานร่วมกับนักจิตวิทยาอย่างลีริชาร์ดสันและทีมสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเหมาะสมให้กับนักเตะทั้งในด้านกีฬาและชีวิตส่วนตัว นอกจากนั้นแล้วนะครับบิลไบกรอฟยังทำหน้าที่ให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยให้กับกลุ่มนักเตะดาวรุ่งเพื่อป้องกันการถูกล่วงละเมิดหรือแทรกแซงทางจิตใจอีกด้วยนะครับ ด้านดิโอโก้โชต้านักเตะผู้ล่วงลับนะครับก็ได้เคยออกมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองผ่านสื่อไว้เช่นกันนะครับเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับโดยโชต้าได้อาสามานั่งคุยกับลีริชาร์ดสันในหัวข้อเรื่องสุขภาพจิตเนื่องในวันสุขภาพจิตโลกนะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ของเขาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตของนักเตะระดับท็อปและวิธีการจัดการกับความรู้สึกที่ซับซ้อนต่างๆของตัวเองนะครับซึ่งโชต้าก็ได้ออกมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพจิตของเขาในตอนนั้นไว้ว่าบางครั้งแค่คุณได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมามันก็ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเรื่องที่หนักใจพอได้พูดออกไปก็เบาลงในทันทีการพูดช่วยทำให้เราจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้นและการกล้ายอมรับว่ามีปัญหาก็คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตอย่างแท้จริงคำแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพจิตที่ชอต้าได้พูดเอาไว้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าโชต้าก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ให้ความสำคัญเรื่องการดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองเช่นกันและโชต้านะครับก็เข้าใจความเปราะบางทางอารมณ์ของมนุษย์เป็นอย่างดีแม้โชต้าจะเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สที่ออกมาเปิดเผยวิธีการดูแลจิตใจนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องแรกนะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดิอาซกันนะครับล่าสุดบิลสื่อเยอรมันชื่อดังนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมบาเยิร์นมิวนิกพร้อมทุ่มเงินมากถึงหกสิบล้านยูโรหรือประมาณห้าสิบล้านปอนด์บวกกับเงินโบนัสเพิ่มเติมนะครับเพื่อซื้อดิอาซไปร่วมทีมแม้บาเยิร์นจะมองว่าเรื่องอายุของดิอาซอาจส่งผลกระทบต่อการขายต่อในอนาคตแต่การซื้อดิอาซไปร่วมทีมถือเป็นการซื้อที่คุ้มค่าเพราะดิอาซสามารถยกระดับทีมในทันทีได้และตอนนี้นะครับทางบาเยิร์นได้เริ่มติดต่อกับตัวแทนของดิอาซอีกครั้งแล้วหลังก่อนหน้านี้บาเยิร์นหยุดการเจรจากับลิเวอร์พูลไปชั่วคราวเพื่อแสดงความเคารพต่อเหตุการณ์การเสียชีวิตของโชต้าบาเยิร์นนะครับได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาต้องการซื้อดิอาซมาร่วมทีมให้ได้ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับนี่ก็เป็นข่าวเรื่องดิอาซประจำวันนี้นะครับผม เรื่องต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของโรดริโก้กันนะครับล่าสุดซาชาทาโวริเอรี่นักข่าวตลาดนักเตะที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนก็ได้ออกมารายงานว่าสถานการณ์ของหลุยส์ดิอาซอาจส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแผนการซื้อนักเตะและอาจไปซื้อโรดริโก้แนวรุกจากเรอัลมาดริดเข้ามาแทนหากจำเป็นต้องปล่อยดิอาซออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าลิเวอร์พูลยังคงมีความตั้งใจที่จะเก็บตัวดิอาซไว้ใช้งานต่อไปแต่กระแสข่าวการย้ายทีมโดยเฉพาะความสนใจอย่างจริงจังจากบาเยิร์นมิวนิกทำให้สถานการณ์ของดิอาซยังคงไม่แน่นอนส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลต้องมองหาทางเลือกในตำแหน่งปีกซ้ายไว้ล่วงหน้าหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองก็คือโรดริโกซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าได้รับข้อเสนอมหาศาลนะครับจากสโมสรในลีกซาอุอย่างอัลนาเซอร์แต่โรดริโกก็ขอเลือกที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแทนนะครับหากดีลดิอาซเกิดขึ้นจริงนะครับลิเวอร์พูลก็เตรียมเปิดศึกแย่งตัวโรดริโกกับทีมอาร์เซนอลที่กำลังมองหาแนวรุกมาเสริมทัพได้เลยนะครับหลังทั้งสองสโมสรมีศักยภาพในการจ่ายเงินค่าตัวระดับสูงและมีโอกาสลุ้นแชมป์พอๆกันนะครับทำให้ดีลนี้นะครับอาจกลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับทั้งนี้นะครับสถานการณ์ยังคงอยู่ระหว่างการจับตานะครับและการตัดสินใจสุดท้ายของลิเวอร์พูลจะขึ้นอยู่กับอนาคตของหลุยส์ดิอาซที่ยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกสองปีและลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับดิอาซ ด้านโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเกมรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อคืนที่ทีมเปแอสเชถล่มชนะเรอัลมาดริดไปแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับโรดริโก้ ก็ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง หรือเป็นตัวสำรองให้กับมาดริดแต่อย่างใดนะครับ โดยโรดริโก้นะครับจะประเมินอนาคตของตัวเองในช่วงสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นแล้วการย้ายออกจากทีมเรอัลมาดริดจึงมีความเป็นไปได้แล้วในตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของโรดริโก้ประจำวันนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะลองซื้อโรดริโก้ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่นะครับ แต่ที่ผ่านๆมาย้อนกลับไปในอดีตนะครับลิเวอร์พูลก็เคยพยายามซื้อโรดริโก้ตอนโรดริโก้อายุ สิบหก ปีมาแล้วนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เพราะโรดริโก้เลือกที่อยู่กับทีมซานโตสต่อไปก่อนย้ายไปเรอัลมาดริดในเวลาต่อมาในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับผม และเรื่องสุดท้ายนะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องของเอติเก้กันนะครับ ล่าสุดนะครับทีมนิวคาสเซิลนะครับจู่ๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจซื้ออูโกเอกิติเก้ไปร่วมทีมเฉยเลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ทั้งที่มีกองหน้าระดับพระกาฬอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัคอยู่ภายในทีมอยู่แล้วนะครับโดยโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าสถานการณ์ล่าสุดนะครับทางลิเวอร์พูลและเชลซีได้ติดต่อกับทางเอกิติเก้ไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับเอกิติเก้ยังคงต้องการเล่นบอลในยุโรปต่อไปแม้ช่วงสัปดาห์ก่อนทีมอัลฮิลาลและทีมอัลคาเซียจากลีกซาอุจะติดต่อสอบถามเรื่องเอกิติเก้ก็ตามนะครับนี่ก็เป็นเรื่องเอกิติเก้นะครับก็เรียกได้ว่าหลังข่าวนี้รายงานออกมาจากทางโรมาโน่บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศก็ฮือฮากันเป็นอย่างมากนะครับและต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานานะครับบางคนก็แอบคิดไปไกลว่านิวคาสเซิลกำลังจะยอมขายอิซัคให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วแต่บางคนนะครับก็แย้งว่านิวคาสเซิลก็แค่ต้องการกองหน้าตัวสำรองไว้ใช้งานเช่นกันเหมือนทีมอื่นๆนะครับการที่นิวคาสเซิลสนใจซื้อเอกิติเก้จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องเอกิติเก้กับลิเวอร์พูลก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับตลาดนักเตะก็ยังเปิดต่ออีกนานเป็นเดือนๆเลยนะครับผมเชื่อว่าพวกเราแฟนบอลลิเวอร์พูลจะได้ยิ้มนะครับกับการฟังข่าวดีจากตลาดนักเตะรอบนี้กันอีกแน่นอนนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ